มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินเมนูตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งแบบแซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งแบบน้ำแบบอัวๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ แกงอ่อมหอยขมจ้ะพี่น้องจ้า นี่ เบิ่ง อ่อมใส่ผักอีเลิศเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำยานางแบบข้นๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า หอมห่วยๆ จ้ะพี่น้องจ้า อ่อมมาแบบใหม่ๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ซดน้ำก่อนค่ะ นัวแฮงจ้ะพี่น้องจ้า ผักมื้อนี้นะคะ ก็จะมีผักชีลาวค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักกาดดอกค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ผักสลัด แล้วก็หมากถั่ว แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นมะละกอสุกค่ะพี่น้องค่ะ มากินแก้เผ็ดเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องค่ะ กินนำกันแซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาแบบดึกๆ คือเก่าค่ะ นี่ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะพี่น้อง กินเลยจ้ะ ปั้นใส่คำใหญ่ๆ ตำบักหุ่ง นัวๆ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน หอม ง่วมใส่คำใหญ่ๆ จ้ะ บ่ได้กินข้าวเที่ยงมาค่ะพี่น้อง มื้อนี้หิวข้าวแฮง มือสิสั่นแหน่จักหน่อย <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง อ่อมหอยขมแซ่บๆ จ้ะ หน่วยอาจจะบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเต็มดีคักค่ะ ขออนุญาตดูดเด้อมื้อนี้ ซดน้ำ แกงใส่น้ำยานางจ้ะพี่น้อง มาแบบง่ายๆ มื้อนี้ ตำบักหุ่งกับเผ็ดแซ่บนัวคือเก่า คำใหญ่ๆ อาจจะดูดแฮงแหน่ <laughs> ขอโทษขออภัยนำจ้ะ กินหอย มันต้องจั่งซี้นั่นแหละจ้ะพี่น้อง หอยขม ใส่ผักอีเลิศ ผักอีตู่ หอมๆ เลยจ้ะ แซ่บ ข้าวเหนียวจ้ำ ตำบักหุ่งเฮา ผักแซ่บ ผักชีลาว เบิ่งพี่น้อง ควันยังออกสดๆ อยู่ นัวคัก ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนจ้ะมื้อนี้ จ้ำเลย คิดอยากค่ะ บ่ได้กินโดนแล้ว แกงอ่อมหอย แต่สิกินยากแน่จ้ะ ของแซ่บจั่งซี้ล่ะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ อาจจะบ่ค่อยเว้าปานใด เพราะหิวข้าวค่ะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเที่ยงมา แซ่บ แกงอ่อมแบบลาวๆ จ้ะ
ถ้ามันแปะได้ แปะได้ เออ มันเสียให้แปะได้
ตั้งใจดูดหอย บ่สนใจผู้ใดเลยเด้บัดนี้ ออกยากเนาะเนี่ย เจ้าสิกินอันใดก่อน ตำบักหุ่งก็แซ่บ อ่อมหอยก็แซ่บ ขออนุญาตเด้อจ้ะมื้อนี้ อาจจะแบบว่าดูดหอยเสียงดังแน่ มันต้องกินแบบนี้จ้ะพี่น้อง มันจั่งได้อรรถรส กินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ เผ็ด ซื้อมาจากตลาดจ้ะ หอยนี่ก็ ตำบักหุ่งก็บ่ได้กินหลายมื้อแล้วจ้ะ คิดอยากไปหมดทุกอย่าง อันนี้ที่มันเป็นน้ำขุ่นๆ น่ะเนี่ย หนูอ่อมอันใส่น้ำยานางเด้อจ้ะ นัว ใส่ข้าวเบือพร้อม อ่อมหอย ระวังฝามันนำจ้ะ มันสิมีฝา ตำบักหุ่งก็แซ่บ แซ่บคักค่ะพี่น้อง อ่อมหอยขม ใส่ผักอีเลิศ กับตำบักหุ่งแซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ้า กินยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ค่ำๆ มืดๆ แหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะพี่น้องจ้า คำใหญ่ๆ นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้า หนูย้านคลิปมันยาวโพดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากินหอยมันสิแบบว่าสิกินยากแหน่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิไปกินอีกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว แต่ว่าหนูสิขอปิดคลิปส่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปมันยาวโพดเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ท่านใดที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแหน่นะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ